สวัสดีครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับ อยู่คอกงัวพ่อวานคือเก่าครับ มื้อนี้มีเปิดราคาแม่สาวสามโต แม่ลูกสองโคม แม่แยกลูกอีกหนึ่งโตครับ ไปเบิ่งที่เด็ดกันก่อนครับพี่น้องครับ ที่เด็ดตัวใดก่อนพ่อวาน ตัวนี้เนาะ ลูกช็อกโกแลต มื้อนี้เอา 10,000 เดียวครับพี่น้องครับ ลูกช็อกโกแลตตัวละ 10,000 นี่หาไสได้ครับพี่น้องครับ ตัวละ 10,000 นี่เด้อ นี่ 10,000 เดียวครับ ลูกช็อกโกแลตครับ 10,000 เดียว 10,000 เดียว หูดีเด้อ ตัวนี้หูดีครับ นี่ 10,000 เดียว ยาวอัดลาดเลยพี่น้องนี่ ไปเห็นก่อนได้ก่อนเด้อ ตัวที่หนึ่งครับ 10,000 เดียวพอ พ่อวานว่า 10,000 เดียวพอ นี่เพศสีดำดีครับ ดำดี ลำตัวยาวดี แข้งขาดีเบิดครับ งัวตัวละ 10,000 พี่น้องเอ้ย ซื้อไปจังใดก็บ่หลุบบ่ขาดทุนดอกนี่ ซื้อไปนี่ 10,000 เดียวหนึ่งนี่ จักหน่อยก็ได้ 20,000 แล้วตัวนี้ ใหญ่อยู่เด้ครับ ลำตัวยาวดี จมูกสีดำ บ่ฉีกบ่แหว่ง หน้าตาสดใสดี เอาไปฉีดยาเอาพี่น้อง ไปฉีดยาเอา ฉีดยาถ่ายขนเรียบร้อยเลย นี่ตัวแรก 10,000 ครับพี่น้อง 10,000 เอาไปตัวที่สองกันเลย นี่ตัวที่สองเป็นลูกหยังนี่พ่อวาน
KF31
KF31 เด้อ นี่คือตัวที่สองครับ ใหญ่ดี ยาวดี ย่านดีครับ เบิ่งกกหางครับ เบิ่งกกหาง เปิดไว้เท่าใดพ่อวาน
15,000
15,000 บ่ครับ 15,000 เด้อ ลูก KF31 บ่ครับ
31
KF31 ครับ 15,000 ครับ นี่
หน้าตาดี
กกหางใหญ่ๆ เพศดำๆ เลย โอ้ หนาดีครับ หนาดี ตัวนี้หนาดี 15,000 ครับ ลูก KF31 หูดีครับ เชื่องดี เข้าสนให้แล้ว แม่สาวตัวที่สองครับ
สูงเกือบ 130
สูงเกือบ 130 พ่อวานว่า 15,000 ครับ ตัวที่สอง 15,000 ครับ ลูก KF31 เล็บงามครับ เล็บงามดีเบิด เล็บดีเบิด นมสี่เต้าอยู่ นี่ จับได้ บายได้ งัวบ่มีปัญหาครับ ไหนมาตัวที่สามครับ แม่สาวตัวที่สาม หูตัวนี้ก็ได้ เท่าใดพ่อวาน
4,500
14,500 ครับ
ลูก KF68
ลูก KF68 14,500 นี่คือแม่สาวตัวที่สาม มีแต่ตัวหูๆ ครับ ยกชุดเลยก็ได้เด้อพี่น้อง ไปนำกันเลยก็ได้ นี่ เขาพอตะเหมาะ
หน้าเบิ่งกล้อง
นี่ เขาพอตะเหมาะ 14,500 แม่สาวตัวที่สาม ลูก KF68 แข้งขาใหญ่ดี เพศดำดีครับ กกหางใหญ่ดี นี่ 14,500 นี่ครับ สามสาวนี่ ชุดสามสาวครับ ยกชุดเลยเด้อพี่น้องสนใจ ตัวที่สามครับยาวอัดลาดเลย14,500เบิ่งหน้าตาครับหู้ทุกตัวครับหู้ทุกตัว
ไว้ไปหากล่องนี่ล่ะ
ถือกันทุกตัว นี่หน้านงโนกเลย ตัวที่สาม เล็บงามอยู่เด้อครับเล็บงามอยู่ เล็บงามอยู่ ลำรางสวยดี เอาแม่แยกลูกงามๆเลย งามๆสดๆแม่แยกลูกแดงๆมีลูกมาแล้วหนึ่งตัว16,500นี่คือแม่แยกลูก
16,500
สูงเท่าใดพ่อว่าน
สูง145
สูง145เด้อนมสีเต่าอยู่แข้งขาดีหมด คาดว่าอีกบ่โดนคงสิได้สมอีกเพราะว่าแยกลูกผูออกไปแล้วเป็นลูกผูครับแยกลูกออกไปแล้ว16,500หูดีเชื่องดี แดงดี จมูกบ่สีกบ่แวงดอกพี่นะโอ้เขางามงัวลูกแรกครับ ได้ลูกมาแล้วหนึ่งโตเด้อ เป็นแม่แยกลูกครับ16,500นี่ สูง140พุ่นแล้วเนาะ
145
สูง145ครับเบิ่งช่วงท้ายครับ เบิ่งกกหางโคนหางครับ กกหางโคนหางหู้ครับงัวตัวนี้หู้ หู้ดีหู้ดีพุ่นน่ะ ลำตัวยาวดี16,500ครับสนใจโทรมา ซื้อไปได้สมโลดนี่คาดว่าอีกบ่โดนคงสิขึ้นครับ นี่งัวดีงัวดีขนาดครับ ให้ลูกดีขนาดแม่นี่16,500เอาตัวต่อไปแม่ลูกที่เด็ดเลยตัวนี้ครับลูกแดงดี ว่าลูกแรกสดเป็นสด
ลูกช็อกโกแลต
ลูกช็อกโกแลตครับพี่น้องครับสดเป็นสด
19,500
19,500เด้อ19,500ครับนาเลี้ยงสุดๆงัวลูกแรก ลูกแรกเท่านั้น ลูกไว้เดือนก็กลัว โอ้ยหนาดีขนาดครับลูกช็อกโกแลต เดือนกว่าเด้อเพศเมียย่างดี19,500 19,500ครับโคมแม่ลูก นี่เด็ดเลยโคมนี่เด็ดเลยครับ19,500เบิ่งหน้าตาครับ หน้าตา โอ้งามเด้อครับหนาเลี้ยงเด้อครับโคมนี่ครับสำหรับผู้ทุนหน่อยเด้อโคมนี่ครับจะได้งัวแม่ลูก19,500งัวสดดีงัวลูกแรกเท่านั้น พร้อมจะได้ลูกโตแรกเบิ่งแน่หน้าตา จมูกสีดำว่าฉีกว่าแวงโอ้แดงดีเด้อครับหนังหนาดีอยู่ เอาไปเพี้ยนเอาครับเอาไปบำรุงเอา19,500คุณน่ะ เพศดำดีเพศดำดี นี่นมมีติงน้อยเดียว สำเม็ดมะขาม
ลูกแรก
นี่ก็ลูกแรกคือกัน นี่ก็ลูกแรกคือกันชุดแม่ลูกชุดสุดท้ายเด้อพี่น้องลูกแรก
6,500
เท่าไดก็
16,500
16,500ครับลูกแรกสดๆพุ่น ลูกเพศเมียย่างดีครับ ลูกไว้เดือนกว่าคือกันครับ16,500งัวลูกแรกหนาเป็นหนาครับตัวนี้ครับได้ความหนาได้ความสด ได้ลูกตัวเมียย่างดี นี่ ไปแล้วพุ่นแล้วครับ ลูกเพิ่นครับ ลูกเพิ่นครับ ว่าลูกแรกพี่น้องแม่สูง130ได้ป่ะพ่อน
130บวก
130บวกอยู่เด้อพี่น้อง นี่ครับเพศอมครับ อมดำโอ้จะน้อยแม่ก็ขึ้นนะครับน้ำเมือกเริ่มซึมแล้วนั่น น้ำเมือกเริ่มซึมแล้วเด้อพี่น้อง16,500โคมสุดท้าย ผลลูกเพิ่น ลูกเพิ่นไปเล่นอยู่ครับ นั่นโอ้ยลูกหนาดีขนาด ลูกหนาดีเด้อครับนี่16,500ชุดสุดท้าย เล็บงามเหมือดอยู่ น้ำล่างสวยสะบืองาม ย่นเป็นย่น ลูกย่นแห้ง16,500นาซื้อนาเลี้ยงโคมนี่ นี่คือโคมสุดท้าย ลูกหลอดย่างดี พูนะโอ้ยกกหาง สุดยอดเลยครับโคมสุดท้าย16,500สนใจโทรหาพ่อว่านบ้านหนองแสงครับอำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญ บรรยากาศวันที่ 21 มีนาคม 68 งัวหูทุกโตบ่ดื้อบ่ซนครับ เมื่อนี้มีมาฝากพี่ฝากน้องครับแม่สาว3โต แยกลูก1โต แม่ลูก2โคม พี่น้องมักชุดใดครับ โทรหาพ่อว่านได้เลยรายละเอียดสอบถามอีกที่หนึ่งครับมักชุดใด นี่ มีแต่โตหูหู สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชครับกับทีมงานพ่อว่านกับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดี ครับผม
ว้าย
<laughs>
เอาดันไว้